เฮ้ยอากาศดีจังเลยพี่ฝน
ใช่แล้วล่ะสวนสาธารณะเนี่ยพวกเราไม่ได้มากันตั้งนานเนาะอากาศดีดีบรรยากาศสดชื่นมากเลยอ่ะพี่เอกดูสิมีเฟรนช์ฟรายให้เรากินด้วย
เดี๋ยวนั่นมันฟิงไม่ใช่เหรอนั่นน่ะ
โอ้โหหน้าตาน่ากินนะพวกเราอ่ะดูสิหนูขอกินสักคำได้ไหมเนี่ย
อือหือกินได้ด้วยเหรอ
ฮึบ นี่ เดี๋ยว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 ก่อน
เราสามารถกินฟิงได้เหรอ
ขออุ้มก่อนขออุ้ม
อ้าวปิ๊กไปแล้วอ่ะ
ขออุ้มได้ไหมเฮ้ยใครอุ้มไปแล้ววะ
นี่ไงพี่เอกอุ้มมาแล้ว
โถเอ้ย กำลังจะอุ้มสักหน่อยขออุ้มมั่งขออุ้มมั่ง
อ่ะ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  วาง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 เราเรายังไงเนี่ยเราเราเราอ่าซิทดาว
ขออุ้มมั่งสิขออุ้มมั่งเอ้ย
งั้นพี่เอกอุ้มน้องนี่ก็ได้อืมว่าแต่ว่าอุ้มยังไงอะอุ้ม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  pick up
โอเอโอเอโอ้โหเฟรนช์ฟรายน่ารักจริงๆเลยน่ากินด้วยขอกินสักตัวหนึ่งได้ไหมอ่ะดูสิ
อ๋อพี่เอกอุ้มไม่ได้เพราะเขาอุ้มน้องอยู่เอ้ยพี่ฝน
ฮะ
พี่เอกอุ้มคู่เลยอุ้มมาสองคนเลย
อ๋ออุ้มได้ด้วยเหรอ
เอออุ้มมาได้สองคนเลย
โหอย่างเท่เลยอ่ะพี่เอก ดูเหมือนว่าตอนนี้พี่ฝนจะมีรถขับหนึ่งคันด้วยนะเดี๋ยวพี่ฝนจะเอารถออกมาก่อน
แล้วเราจะขับไปทั้งๆอย่างเงี้ยเหรอ
เฮ้ยเอาออกมาไม่ได้เราจะต้องไปที่ซิตี้ก่อนเดี๋ยวไปดูที่แผนที่ดีกว่าพี่เอก
โหที่นี่คนเยอะมากเลยอ่ะ
ใช่ที่นี่คนเยอะเกินไปเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปที่ไหนกันดีอะไปกินพิซซ่ากันดีไหม
อ่ะพิซซ่าเหรอ
ใช่ไปร้านพิซซ่ากันดีกว่า
อยู่ตรงไหนเนี่ยร้านพิซซ่าอ่ะเจอแล้วไปแล้ววาบ
นี่เดี๋ยวเราไปร้านพิซซ่านะพี่ฝนขับรถพาไป มาแล้วนี่บึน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 อ้าวเฮ้ยแล้วเพื่อนเราไปไหนเล่า
เออนั่นน่ะสิไปไหนแล้ว
โหแย่เลยแล้วพี่เอกอยู่ไหนแล้วเนี่ย
พี่เอกก็อยู่ร้านพิซซ่าแล้วพี่ฝนอยู่ไหนเนี่ยพิซซ่า
เอ้า พี่ฝนก็อยู่ร้านพิซซ่า
มันคนละพิซซ่ากันหรือเปล่า
สาขาไหนอะพี่เอก
ไม่รู้อ่ะ
แย่แล้วพี่เอกอยู่สาขาไหนเนี่ย
เดี๋ยวก่อนไปสาขาอื่นพี่เอกของำงำสักชิ้นหนึ่งก่อนแล้วกันนะ
สงสัยอยู่กันคนละสาขาแน่เลย
เออ
ออกมาข้างนอกเขาไม่เจอใครแล้วเนี่ย
เอาทำไมข้างนอกข้างนอกไม่มีคนน่ะ
แย่จัง พี่เอกออกมาข้างนอกดิ
เนี่ยกำลังออกไปเอ้ยนี่มันไม่ใช่ข้างนอกนี่มันข้างใน
พี่ฝนหาพี่เอกไม่เจออะ
<laughs> แล้วออกข้างนอกยังไงอ่ะ
เดินออกมาที่หน้าประตูไง
ประตูอยู่ไหน
ประตูข้างนอกอะข้างหลังหันหลังเออ
อ๋อเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วประตูอยู่นี่นะ
เดินออกมาเดินออกมาเพื่อเราจะได้เจอกัน
โอ้ เอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอกจะเดินออกมาแล้วพอดีไปชนเพื่อน
เดี๋ยวพี่ฝนจะพาไปสวนสาธารณะ เร็วเข้า
กำลังมากำลังมา
มาแล้วนั่นไงเจอกันสักที
เอาก็ร้านเดียวกันไม่ใช่เหรอ
เฮ้ย ร้านเดียวกันแต่ทำไมเราไม่ได้อยู่นั่งที่เดียวกันน่ะ
ใช่พี่เอกก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
เออไม่เข้าใจเหมือนกันอะเดี๋ยวพี่ฝนพาไปเที่ยวดีกว่าเดี๋ยวพี่ฝนมีรถนี่ มาแล้ว นี่นั่งยัง
แล้วพี่เอกขึ้นได้เหรออ้าวโอเค
ขึ้นได้ขึ้นได้ปะพวกเราเดี๋ยวพี่ฝนพาไปเที่ยวสวนสาธารณะกันนะดูสิพี่เอกมั่นใจพี่ฝนขับรถใช่ไหม
พี่เอกก็ไม่ค่อยมั่นใจอ่ะ
บึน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  ขับอยู่เนี่ยสิบสอง สิบสองไมล์ต่อชั่วโมงวันนี้จะถึงไหม
คือ มันไฟแดงพี่ฝน
เอาละเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วมีคนมีเด็กขี่จักรยานมาด้วย
โอ้มีเด็กขี่จักรยานไฟเขียวแล้วไปได้
ต้องระวังนะเดี๋ยวไปชนน้องเขา
โอ้ยโอ้ยอย่าอย่าอย่าเฮ้ย
เอ้ย โหน้องเขาขี่ปาดหน้าเขาขี่ยังไม่แข็ง
โอ้ดิฟดิฟมาเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โห แต่พี่ฝนแข็งโป๊กเลยนะเอาเสาไปแล้วหนึ่งทีพี่เอกเห็น
โอเคโอเคเดี๋ยวฝนจอดอยู่ตรงสวนสาธารณะเนี่ยนะ อ่ะ
อืม คนอื่นไปไหนหมดเลย
มาแล้ว ออกมาออกมามาเที่ยวสวนสาธารณะกันดีกว่า
อ้าวไม่มีคนแล้วอ่ะที่นี่อ่ะ
เอ้าไม่มีใครแล้วหรอไปไหนกันหมดแล้ววะ
ใช่เขาไปไหนกันหมดอ่ะ
โหเซ็งเลย
เขาไปกันหมดแล้วเหรอ
อุตส่าห์พามาเที่ยว เขาไปไหนกันหมดแล้วเนี่ยดูสิตรงนั้นมีเด็กๆวิ่งกันอยู่ไฮสวัสดีโอ้ยก
ดีจ้า
ว่าจะเจอกันตั้งนานนานโหเพื่อนหายไปไหนก็ไม่รู้อ่ะเมื่อกี้
อันนี้ใครเนี่ย
หายไปหมดเลยอุตส่าห์อุ้มฟริงเอาไว้เดี๋ยวฟริงก็หายไปไหนพี่เอก
ฟิงฟิงบอกว่าฟิงจะไปเล่นกับเพื่อนแล้วนี่นี่
พี่เอกดูนู่นสิใครลอยอยู่ข้างบนน่ะ มีคนลอยอยู่ข้างบนฟ้า
ไหน อ้าวเขาไปทำอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ
เออโหทำไมขึ้นไปบนฟ้าได้แล้วเนี่ย
เดี๋ยวพี่เอกกำลังถืออะไรอยู่ก็ไม่รู้อ่ะ
พี่เอกอุ้มใครไว้อะ
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
อุ้มเพื่อนไว้เหรอ
ไม่รู้เนี่ยเขาบอกว่ามีปิกอัพด้วยพี่เอกก็กดปิกอัพแล้วแต่
แล้วไปอุ้มใคร <laughs> โอเคพี่เอกเดี๋ยวเราขับรถไปเที่ยวกันดีกว่า
แต่ยกใครไม่ได้ อ่า
เดี๋ยวพี่ฝนไปเอารถมาก่อนนะ โหแบบนี้สวยมากเลยนะสวนสาธารณะก็ดีดีอ่ะมาละรถมาละ
เออพี่พี่เอกจะต้องวางเพื่อนลงใช่ไหม
มาพี่เอกมาแล้ว
พี่เอกอุ้มเพื่อนไม่ได้เพื่อนตัวใหญ่เท่ากัน
มาขึ้นรถมาขึ้นรถ
แล้วดูรถพี่ฝนดิ
มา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 ขึ้น
ทำไมขี่ได้ช้าขนาดนั้นนะ
ขึ้นดิ ไม่ขึ้นนะ
กำลังจะขึ้นอยู่แต่มันกลายเป็นกดอุ้มเพื่อนแทนนี่เราเข้าไปยืนข้างในได้ไหม
ก็ขึ้นไม่ได้แล้วดิพี่เอก
อ้าว
โถเอ้ย
ขึ้นไม่ได้ขึ้นนั่งไม่ได้อะพี่เอกเป็นไรเนี่ย
ขึ้นแล้ว
พี่เอกขึ้นไม่ได้ตอนนี้ทำอะไรไม่ได้เลยเนี่ย
ทำไมอ่ะ
นี่ไงพี่เอก
กด E ดิกด E เออได้แล้วมาพวกเรามาเดี๋ยวพาไปทัวร์ในแมปกันดีกว่าสงสัยตรงนี้จะเป็นท่าเรือนะดูสิ
อ่าขึ้นมาแล้ว
โหมีคนมาเยี่ยมชมอุ้ยพี่เอก ดูตรงนี้ดิรถคันใหม่เฮ้ยชนเด็กเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้เฮ้ยขับรถชนเด็กโอ้แย่แล้ว
โอ้ย ใครอะใช่น้ำป่ะ
ชนเด็ก
ไม่ใช่น้ำแต่ชื่อสายไหม
ทำไงดีอะ ทำไงดีอะเดี๋ยวลงไปดูก่อนไปไหนแล้วอะ
ไหนอะเด็กไปไหนอะ
อยู่นี่นะเนี่ยกระโดดดึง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 อยู่เนี่ย
อ๋อเนี่ยเหรอเด็กคนเนี้ยเหรอ
เออ ขับรถชนเด็กอะดูดิ
สายไหมเหรอ
เออขับรถชนสายไหมอะเป็นอะไรบ้างหรือเปล่าอะ
นี่พี่เอกอุ้มสายไหมแล้วเดี๋ยวพี่เอกพี่เอกจะเอาสายไหมไปหาหมอ
โอเค ไปลงเมียขึ้นรถดิขึ้นรถ
พี่เอกจะเอาสายไหมไปหาหมอ
ขึ้นรถเร็วเร็ว
เอาสายไหมไปหาหมอก่อน
เร็ว
เอาเดี๋ยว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 
ขึ้นดิขึ้นดิ โอ้พี่เอกขึ้นช้า
พี่เอกขึ้นไม่ได้โดนโดนเพื่อนแล้วมันกลายเป็นอย่างอื่น
ขึ้นมาฮึบเออ
เออเอาไปเอาสายไหมไปหาหมอ
มาแล้ว โรงพยาบาลอยู่ไหนอะ
โรงพยาบาลอยู่ไหนไปหาโรงพยาบาล
เอาไอ้โรงพยาบาลดิแล้วแล้วทำไมพี่ฝนขับรถโหรถเต็ม
ไปโรงพยาบาลไปโรงพยาบาล
เฮ้ยรถรถไม่ขยับเลยอะ ออกไปแล้วไปแล้วไปโรงพยาบาลโรงพยาบาล hospital hospital เจอแล้วเจอแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปหาหมอเลยขับรถชนเมื่อกี้นี่ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
ไหนโรงพยาบาลนี่โรงพยาบาลใช่ไหมถึงแล้วยัง
ใช่ใช่ใช่ถึงแล้วถึงแล้วเอียด
อ้าวถึงแล้วเดี๋ยวพี่เอกเอาเอาสายไหมไปหาหมอก่อน
มา โหแย่เลยทำไงดีเมื่อกี้พี่ฝนไม่ได้ตั้งใจนะขอโทษจริงๆไปหาหมอก่อนไม่รู้หมอจะอยู่เวรหรือเปล่าวันเนี้ย
อ้าว สายสายไหมหาย
อ้าวนี่ไง
อ้าว
มาเดี๋ยวฝนอุ้มเอง
มาแล้วสายไหม
พี่ฝนอุ้มเอง มา
อ้าวพี่ฝนอุ้ม
มา เดี๋ยวฝนรับผิดชอบเองพี่ฝนจะพารับผิดชอบอ้าวเลย
เอาเป็นไรอะ
โอ้ยแย่ง ใครแย่ง
เอาเอาพี่เอกอุ้มมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอติดต่อก่อนประชาสัมพันธ์
ใครแย่งไป ฮะ ขอโทษค่ะขอโทษค่ะเมื่อกี้เมื่อกี้ฉันชนเด็กมาค่ะเธอชื่อว่าสายไหมโอเคครับเดี๋ยวพาเข้าไปติดต่อที่ห้องสองเลยนะครับ
ห้องสองห้องสอง
ใช่ใช่ห้องสองห้องสอง
ห้องสองห้องสอง
ห้องสองอยู่ไหนเนี่ยมันห้องน้ำ
เออเออนั่นห้องน้ำนั่นห้องน้ำ ห้องสองห้องสอง
ทำไงดี
ห้องสองห้องสอง
ห้องสอง ห้องสองไปห้องตรวจก่อนไหมอะ
นี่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 
ไหนห้องสองอะ
อันนี้ staff room ไม่ใช่อันนี้ security ไม่ใช่ห้องไหนนี่
staff room ไม่ใช่แล้ว เราต้องพาไปเอ็กซเรย์ก่อนเปล่ากระดูกกระเดี่ยวหักหรือเปล่าก็ไม่รู้อ่ะพี่เอก
นี่เลยเอามาแล้วพี่เอกเข้ามาแล้วห้องผ่าตัด
มาห้องผ่าตัดเลยเหรอโอ้ยแย่จังเลยทำไงอ่ะพี่ฝนไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
เออห้องผ่าตัด อ้าวเรียบร้อย
เออหายยังอ่ะ
อ้าวล่วง
เฮ้ยเฮ้ยแย่แล้วลงไปนอนเฮ้ยสายไหมเป็นไงมั่ง สายไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่คนนี้ไม่ใช่คนนี้ ออกยังไงอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอขออุ้มก่อนเออมาสายไหมเดี๋ยวพี่ฝนจะพาไปรักษามามาเร็ว
อ้าวอันนี้ติด
หมาพี่เอกมาเร็ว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 เข้าไม่ใช่ห้องผ่าตัดแล้วล่ะจะต้องเป็นห้องไหนดีอะ
อ้าว
ห้องเอ็กซเรย์อยู่ไหนก็ไม่รู้ฮะ
พี่ฝน พี่เอกติด พี่เอกไปดึงน้องออกแล้วพี่เอกก็ติดเชือกติด
ติดตรงไหน
<laughs> มีเชือกอยู่ มีเชือกอยู่เนี่ย
ไหนอะ เฮ้ยนี่ไงคุณหมอพี่เอกพี่ฝนเจอคุณหมอแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว ดิฟออกไปคุณหมอ
คุณหมอ
คุณหมอครับ
คุณหมอตรวจสายไหมหน่อยค่ะ
อ้าวคนนี้
คุณหมอ
คนนี้เขาเป็นอะไรอ่ะคุณหมอกำลังตรวจอยู่คนนี้
คุณหมอ คุณหมอคุณหมอแอดสายไหมหน่อย เอาคนไหนให้ดี คุณหมอ คุณหมอพาสายไหมมาตรวจแล้ว
คุณหมอไปซะแล้วอ่ะ
คุณหมอ โธ
เดี๋ยว่พี่เอกเอาเข้าห้องสองก่อน
สายไหมลงไปนอนแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอกเอาน้องเข้าห้องที่สองกันนะ
เดี๋ยวพี่ฝนตรวจเองก็แล้ว
อ้าวซิดลงไปดิอ้าว <laughs> หล่น <laughs> หล่นหล่นหล่น
เดี๋ยวพี่ฝนตรวจเองก็แล้วกัน
โอ้นี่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  โอ้คนนี้
กดยังไงอะพี่เอก
ไม่รู้ตอนนี้กำลังให้น้ำเกลืออยู่แต่เขาลุกขึ้นมายืนแล้วอะ
ให้ยังไงอะ ให้น้ำเกลือเหรออ๋อนี่ไงพี่ฝนโดนให้น้ำเกลือแทนสายไหมไปแล้วเมื่อกี้
ใช่
พี่ฝนช็อก
อืม
ตกใจ โอ้แล้วเรานอนยังไงอะพี่เอก เรานอนไม่ได้อะพี่ฝนโดนให้สายไหมไปแล้ว
อ้าวแล้วแล้วพี่ฝนไปไหนแล้วอะ
เฮ้ยโดนให้นี่น้ำเกลือไปแล้ว โดนให้น้ำเกลืออยู่ห้องเนี้ย
ไหนไหนไหน
โอเคเรียบร้อยแล้วให้น้ำเกลือเรียบร้อยแล้ว
ให้แล้วใช่ไหม
โอเคให้แล้วให้แล้ว
โอเค พี่เอกทิ้งน้องไว้อีกคนหนึ่งอ้าวนี่ไงหายแล้ว
ไหน หายแล้วเหรอ
นี่ไงขาถลอกเลย
โอ้ขาถลอกเลยนะแล้วเมื่อกี้สายไหมอะหายหรือยังก็ไม่รู้อะเฮ้ยพี่เอกทำไมมีผึ้งมาอยู่ตรงนี้
นี่โดนชนไปขาถลอกเลย ไหนมีผึ้งด้วยเหรอ
เดี๋ยวอุ้มเขาก่อนอุ้มเขาก่อนได้ไหมโอ้อุ้มไม่ได้อ่ะได้แต่ลูบๆเฉยๆอ่ะ
โอเคเราเราควรจะออกจากห้องพยาบาลกันไหม
โอ้เขายังชั่วหน่อยนะเมื่อกี้สายไหมเขาคงจะหายแล้วล่ะ
ว่าแต่ว่าเราต้องไปจ่ายตังค์ด้วยหรือเปล่า
ใช่ใช่เราต้องไปจ่ายตังค์ก่อนเฮ้ย
อ๋อนี้อันนี้แผนกโซนสัตว์เลี้ยงเหรอ ใช่ไหมเนี่ยน่าจะเป็นโซนสัตว์เลี้ยง
ใช่ที่ไหนเหรอพี่เอก
เฮ้ยมีคนไข้อยู่ตรงนี้ด้วยเนี่ยคนเนี้ย
เขากำลังทำการรักษาอยู่อย่าไปกวนเขาเดี๋ยวเขาตายไปก่อนไปก่อนพี่เอกเร็ว
โอ้โห
ไปจ่ายตังค์ตรงไหนล่ะทีเนี้ย
ไหน
ต้องจ่ายตังค์ก่อน
ไม่มีแล้วแหละ
ต้องไปที่ประชาสัมพันธ์เมื่อกี้แล้วล่ะ มาเร็วพี่เอกเร็ว
โอเคโอเคโอเค
เดี๋ยวไปจ่ายตังค์ก่อนนะ
โอ
ค่ารักษาขอ้งสายไหมอ่ะ ราคาเท่าไหร่ก็ไม่รู้ เมื่อกี้ให้น้ำเกลือไปสองฉึกพี่ฝนก็ให้เหมือนกันเพราะว่าแบบกระแทกอ่ะจุกไปหมดแล้ว เอา เดี๋ยว
อะไรแล้วพี่ฝนไป เขาไปทำอะไร
ไม่เลย
พี่ฝนไปไหน
พี่ฝนอยู่นี่ เอาแล้วทำไมเขาปิดประตูอ่ะ
เออ เขา
เขาไม่เปิดทำการแล้วหรอ
น่าจะเป็นช่วงเวลาหยุดทำการแล้วอะนะ
เขาไม่เปิดแล้วหรอนี่นี่ open open เดี๋ยวขอเปิดให้เขาดูก่อนเปิดดูก่อนว่ามีใครเป็นพนักงานแถวนี้บ้างไหม
เราเราเราออกเลยได้ไหม
ไม่มีเลยหรอเฮ้ยไม่มีเลยอะ
โอเค พี่ฝน พี่เอกเดินออกมานอกโรงพยาบาลแล้วอะ
ไม่มีใครให้จ่ายตังค์เลยอะแสดงว่า
โอ้โอ้ยพี่เอกเกือบโดนรถชนแน่
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงมาแล้วต้องจ่ายตังค์เขาล่ะ ค่ารักษาพยาบาลของสายไหมแล้วก็พี่ฝนในวันนี้นะคะสองแสนค่ะเฮ้ย พี่เอกพี่เอกมีตังค์ไหมพี่ฝนลืมเอากระเป๋าตังค์มา
เอ่อรับบัตรเครดิตไหมครับ
ค่ารักษาพยาบาลสองแสนโอ้ my god โอ้ my god ค่ารักษาพยาบาลสองแสนพี่เอกรักษาได้ไหม ไหวไหมจ่ายไหวไหม
เอ่อก็บอกแล้วว่าเอาบัตรเครดิตไปก่อนได้ไหม
<laughs> โอ้ยไม่ไหวละงั้นเดี๋ยวขอชิ่งก่อนดีกว่าพี่เอกหนีเร็ว หนีเร็ว
อืม
หนีพี่ฝนหนีแล้ว
พี่เอกกำลังจะไป
ไม่จ่ายแล้วตังตึง ไปแล้วสองแสนจ่ายไม่ไหวโอ้โห
ตึ๊ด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  สองแสนเลยนะ
เออสองแสนทำไมมันแพงขนาดนั้นแย่แล้วล่ะเดี๋ยวขับรถหนีก่อนนะพี่เอกขึ้นรถเร็ว
ไม่มีรถเครื่องเหรอ
ไม่มีมีแต่รถยนต์
อ้าวพี่เอกขึ้นรถแล้วไปเลยพี่ฝน
รถเหรออยู่ไหนอะ
เอ้า เฮ้ย
อยู่ไหน
เอ้าทำไมพี่ฝนหน้าตาเป็นเงี้ย
ไม่ใช่พี่ฝนซะหน่อย
อ้าวแล้วพี่ฝนอยู่ไหน
พี่ฝนเพิ่งออกมาจากโรงพยาบาลเนี่ย
เนี่ยพี่เอกขึ้นรถมากับ <laughs> มีผึ้งตามหลังมาด้วย เดี๋ยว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 มาผิดคัน คันไหนเนี่ย
แล้วอยู่ไหนอะเนี่ย
เนี่ยพี่เอกวิ่งอยู่เนี่ย
ไม่
อันนี้คือใครอ่ะ
แย่แล้ว
พี่ฝนอยู่ไหนอ่ะ
อยู่หน้าโรงพยาบาลเนี่ย
พี่เอกก็อยู่หน้าโรงพยาบาลที่ฝนขับรถไปไหนแล้วเนี่ย
ยังไม่ได้ไปไหนเลยอยู่เนี่ยจอดอยู่เนี่ยหาไม่เจอเนี่ยเดี๋ยวพี่ฝนไปเล่นที่สวนสาธารณะก่อนกันแล้วกัน
อะไรอ่ะพี่เอกก็อยู่สวนสาธารณะเนี่ย
เอาแล้วทำไมเราไม่เจอกันน่ะ
มันประตูหน้าประตูหลังหรือเปล่า
เออสงสัยประตูหน้าประตูหลังเลย warp มาใหม่แล้ว
โอ้โห
warp ไป hospital ใหม่แล้วก็มานี่เลยเร็ว
กำลังไปเดี๋ยวก่อนนะ
แล้วแกว่งชิงช้าก่อน ฮึบนี่นั่งชิงช้าเด็กด้วยกลัวตก เพื่อนบอกพี่ฝนน่ารัก เขิน
ทำไมพี่เอกกลับมานี่อีกแล้วเนี่ยพี่เอกต้องออกพี่เอกต้องออก
เร็วเร็วเร็ว อยู่สวนสาธารณะ
หาใครไม่เจอเลย หายไปกันหมดเลยอะ
อยู่นี่ไงอยู่สวนสาธารณะนี่ไงเร็ว
นี่ใครอีกแล้วเนี่ยอุ้มลูกมาอีกแล้ว
เฮ้ย
มีกบด้วยอะ
เพื่อนผลักพี่ฝนน่ะ
เฮ้ยอันนี้ใครอะเสื้อดำๆ
ไหนพี่เอกเนี่ยไม่เห็นเจอพี่เอกเลยอ่ะ
อันนี้ไม่ใช่อ่ะ
ไม่ใช่พี่เอกแล้วเนี่ย
เอาแต่พี่เอกเจอนะพี่เอกเจอ
เจออะไร
เจอตรงนี้มันแกว่งอยู่อ่ะ
เออมันแกว่งอยู่เหรอผีหลอก
<laughs> มันแกว่งอยู่จริงเนี่ยเนี่ยพี่ฝนอยู่นี่อ่ะ พี่ฝนอยู่ตรงนี้อ่ะ
ผีหลอกอะไร
นี่เราอยู่กันคนละมิติเหรอ
เออน่าจะใช่อุ้ยเราอยู่กันคนละมิติจริงเหรออุ้ยน่ากลัวว่ะเออน่ากลัวจัดเลยอ่ะพี่เอกงั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันที่สถานที่อื่นดีกว่าไหมไปกินไอติมดีกว่าพี่ฝนไปร้านไอติมแล้วนะ
ไม่รู้ คืออะไรอ่ะ อืม ไปกินติมดีกว่าเฮ้ยพี่เอกเจอเวสป้า
เจอเวสป้าซื้อได้เปล่า
ไม่รู้
พี่ฝนไปร้านไอติมก่อนพี่เอกแล้วเดี๋ยวค่อยมาซื้อของ
เวสป้าด้วยขอซื้อเวสป้าหน่อยได้ไหมครับ
ซื้อแล้วเหรอ
สามพันห้าร้อย
มีตังค์เหรอ
จ่าย
มีตังค์เหรอ
คุณไม่มีตังค์คุณมีแปดร้อยโอ้ตายแล้ว
โอเคพี่เอกพี่ฝนเลี้ยงไอติมมาเร็วเนี่ยเร็ว
อยู่ตรงไหนอะ
เลี้ยงไอติมอยู่ร้านไอติม
ร้านไอติมมันอยู่ตรงไหนอะ
อยู่ร้านไอติมเนี่ยมาที่แผนที่
ต้องจิ้มกันแล้วเนี่ย แผนที่แล้วก็ไอครีมเนี่ยเหรอ
ใช่ใช่มาร้านไอศครีมเนี่ยค่ะ
โอ
มาเร็วมาเร็วพี่ฝนเลี้ยงไอติมเร็วเร็วเลี้ยงทุกคนเลยนะตอนนี้
้ อ้าวนี่ไงเจอแล้ว
มายังอ่ะเออเจอแล้วเร็วหยิบมา หยิบไอติมมาแล้ว
เอามาแล้ว
วันนี้เป็นป๋าจ่ายทุกคน
โอเค
กิน ใหญ่มากเลยไอติม
โห นั่นคือการกินใช่ไหมเนี่ย ขออีกทีดิขออีกที
เหมือนยังกินไม่อิ่ม
เดี๋ยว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  ขออีกทีหนึ่งนะ
ไม่อิ่ม
ดูทันกันไหมทุกคนเอานะหนึ่งสองสาม ฟึบฟึบปราบ
พี่ฝนกินจนปวดท้องแล้วอะตอนเนี้ย
เดี๋ยว เนี่ยดูดิ <laughs> เรียบร้อยฮะหมด
กินเยอะมาก
โอเคแล้วไงต่อ
เดี๋ยวไปดูหลังร้านก่อนนี่ไงโรงงานที่เรากำลังผลิตไอศกรีมอยู่
นี่เขาเผาอะไรเนี่ย
นี่ไง มีเจ้าของอยู่ด้วยนี่เห็นไหมเดี๋ยวขออุ้มหน่อย
เออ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 
ขออุ้มหน่อย ขออุ้มหน่อยเร็ว เนี่ยเจ้าของโรงงานผลิตไอศครีมเนี่ยดูสิ
ไอติมเนี่ยเหรอ
ใช่
ขอ pick up ขึ้นมาดิ
เออขออุ้มหน่อยเขาไม่ให้เราอุ้มอ่ะสงสัยเขากำลังทำงานอยู่แน่เลยอ่ะ
เขาตัวใหญ่มาก
ใช่เขาตัวใหญ่มากไม่ให้เราอุ้ม
อันนี้มีเด็กๆอยู่บนนี้ด้วย อันนี้คือใครอ่ะ
เขากำลังผลิตไอศครีมกันอยู่
เฮ้ยพี่เอกเจอเบลล่า
เบลล่าเหรอเบลล่าพอชเหรอ
นี่เบลล่า เบลล่าตัวเล็กๆเนี่ยเบลล่า เบลล่า
เอาให้อุ้มเหรอ
หล่น
หล่นเลย
<laughs> เขาไม่ยอม เอ้า
โอเคเดี๋ยวฝนผลิตไอติมก่อนนี่ตึก ตึกขออุ้มหน่อยขออุ้มเบลล่าหน่อย
เราต้องทำอะไรอ่ะอันนี้เราต้องทำอะไรอ่ะ
เอาเบลล่าเขากำลังทำงานอยู่เขาก็เลยไม่ให้เราอุ้มเขากำลังผลิตไอศครีมอยู่ไงมาให้ทุกคนชิมกันไง
อ๋อ เฮ้ย คนนี้ใครอ่ะ
เดี๋ยวขอกินไอศครีมหน่อยนะเอ้าไอศครีมไม่ออกมาจากสายพานน่ะสงสัยผลิตไม่ทันแน่เลยอ่ะ ดูดิผลิตไม่ทันน่ะร้องไห้ก่อนฮูฮูฮู
ข้างนอกมีอะไรเปล่าเนี่ย
เอานี่อะไรอ่ะโอ้ย baby โอ้ย baby ใครมานอนตรงนี้อ่ะ
อ๋อ หน้าร้านไอติมก็สวยดีเหมือนกันนะเนี่ย
ออกไปข้างนอกแล้วเหรอ
ใช่สวยอยู่สวยอยู่
โอเคเดี๋ยวพี่ฝนกำลังไปนะ
เนี่ยนั่งพักได้เลยเนี่ย เอ้าน้องๆหาย
มานั่งพักแล้วเหรอเพื่อนหายหมดเลย
ใช่ ว่าแต่ว่าเรามีบ้านด้วยเปล่าเกมเนี้ย
แล้วไหนพี่เอกเนี่ย
พี่เอกก็นั่งอยู่ข้างหน้านี่ไง
นั่งอยู่ข้างหน้า ไม่เห็นมีเลย
มีคนกระโดดกระโดดอยู่ตรงนู้นน่ะ
โอ้โห มิตินี้น่ากลัวมากๆเลยอะดู
เนี่ยพี่เอกเจอผู้หญิงคนนึงอ่ะ
เจอผู้หญิงคนหนึ่งโอ้น่ากลัวจัดอะพี่เอก
แล้วก็มีรถจอดอยู่หน้าบ้านเนี่ย รถคันเนี้ย
มีที่ไหนเล่าโอ้ยพี่ฝนกลับบ้านดีกว่าเริ่มกลัวแล้วว่ะพี่เอก
มีคันเนี้ย เราเราไปที่บ้านเราดีกว่า
เออเราไปที่บ้านเรากันดีกว่า
ตรงไหนเนี่ยบ้านเราบ้านเรา
ชักเริ่มน่ากลัวแล้วพี่ฝนกลับบ้านมาแล้ว
โอ้
โอ้ยกลับบ้านมาสักที เฮ้ยสงสัยเราจะต้อง add เป็น family กันแล้วนะ
เหรอ
เดี๋ยวพี่ฝนไปหาพี่เอกกันแล้วกันพี่เอกอยู่ไหนก็ไม่รู้
มัน add ยังไงอะ add family
นี่ไง Family จอยไม่ได้อ่ะพี่เอกเราไม่เจอกันน่ะ
ตอน ตอนนี้พี่เอกอยู่ใน เอ่อ หน้าคอมอะ
พี่ฝนหาพี่เอกไม่เจออ่ะ
พี่เอกอยู่ที่บ้านไง เดี๋ยวพี่เอกออกไปนอกบ้านก่อน
ออกไปนอกบ้านเหรอ
เนี่ยบ้านพี่เอกเนี่ย บ้านที่ฝนอยู่ไหนอะ
บ้านพี่ฝนก็อยู่บ้านพี่ฝนนี่ไง
แล้วเราจะไปเจอกันได้ไง
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
อันนี้คืออะไรอะ
อยู่ไหนแล้ววะ หากันไม่เจอ
เฮ้ย ใครขับรถผ่านพี่เอกไหม ผ่านกลางตัวเลย เดี๋ยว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  เราเล่นยังไงเนี่ย พี่เอกปรับเป็น everyone แล้วกันนะ เดี๋ยวหากันไม่เจอ
อยู่ไหนอะพี่เอกอยู่ไหนอะ
พี่เอกเห็นคนลอยอยู่ข้างบนเต็มเลยอ่ะ เขาโดน
ใช่
เขาโดนเอเลี่ยนจับป่ะเนี่ย
นี่ไงพี่ฝนกำลังไปนะฮึบไปแล้ว
ไปไหนอ่ะ
ไปหาพี่เอกไง
แล้วจะไปโผล่ที่ไหนอ่ะ
ไปโผล่ที่เดียวกับพี่เอกนั่นแหละอย่าวิ่งไปไหนแล้วเอาพี่เอกพี่ฝนอยู่บนโอ้นี่ไงรู้แล้ววิธีการที่เราจะแบบขึ้นมายืนอยู่ข้างบนนี่ไงเพื่อนเต็มเลยอะตกแล้ว
หรอ แล้วคือพี่เอกก็ไปจอยพี่ฝนอย่างเงี้ยเหรอ จอยอย่างเงี้ยเหรอ กดจอยอย่างเงี้ยเหรอ
ตอนนี้พี่ฝนกำลังนั่งตกปลาแล้วล่ะ เฮ้ยมันมานั่งตกปลาได้ด้วยพี่เอก
อ๋อนี่นี่พี่เอกก็ teleport ไปเงี้ยนะ
ใช่
อ้าวพี่เอกก็มาเลยนี่
ใช่มาเลยกำลังนั่งตกปลาแล้วล่ะ
โอเค
เฮ้ยมันเอาขึ้นไม่ได้อ่ะเอาขึ้นยังไงอ่ะมันเอาขึ้นยังไงอ่ะพี่เอกเฮ้ยมันเอาขึ้นไม่ได้อ่ะ
อ๋อมันนี่มันอย่างงี้อ่ะดึงกลับหลังแล้วก็เคลี้ยงฟับว้า
ดึงกลับหลังแล้วก็เคลี้ยงเหรอ
ได้ปลาโอ้ยพี่เอกตกได้ปลากัด
ไหน
<laughs> นี่ไงดึงกลับหลังแล้วก็เคลี้ยงไปตรงปลา
อ๋อดึงกลับหลังแล้วก็เคลี้ยงไว้ตรงปลาเหรอโอ้ยมันไกลเกิน
เออ ฟึบแม่เคลี้ยงลงไปตรงหัวปลาพอดีเลยอันนี้ปลาอะไรอ่ะเยลโล่ชินโดอะไรสักอย่าง
ฮึบตึ้มได้แล้วเฮ้ยได้อะไรมาพี่เอกพี่ฝนได้ปลาทอง
นี่ ปลาทองเหรอนี่นี่พี่เอกเอาตัวใหญ่นู้นมามา
Yellow Goldfish ได้ปลาทองอ่ะเออเอ้ยมีตัวใหญ่อ่ะ
มา ตัวอะไรอ่ะปลาเก๋าเหรอ
ขอตัวใหญ่ตึ๊บ ตึ๊บเลยนี่เฮ้ย green อะไรก็ไม่รู้ปลาอะไรก็ไม่รู้อ่ะพี่เอก green green อ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันเอ้ยโหพี่เอกได้ปลากัดอีกแล้วอ่ะ
ตัวอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันได้เยอะเหมือนกันเนี่ย ได้เยอะเนี่ย
เฮ้ยปลาอะไรตัวใหญ่อ่ะเฮ้ยตุ๊บ
ปึ๊บ
ไก่ไปหน่อย
อืมตึ๊บโอ้โหนี่ปลาแล้วมาแล้วได้แล้วปลาเฮ้ยปลาปักเป้าได้ปลาปักเป้าแล้วนี่ปลาอะไรอ่ะ
ต้องต้องดึงต้องดึงต้องดึงล่อต้องดึงล่อ
ปึ๊บ นี่มาแล้วโอ้โหมันว่ายน้ำมันว่ายน้ำได้ปลาทองอีกแล้ว
ไม่กินเหยื่อแล้วอ่ะ
มันอิ่มแล้วดิพี่เอก
อืมเราทำอะไรได้อีกมั่งเนี่ย
สงสัยมันอิ่มแล้วอ่ะ
จริงๆก็ทำได้เยอะมากมายเลยนะเนี่ย
ใช่เป็นเกมที่สนุกเกมหนึ่งเลยนะพี่เอกไปเที่ยวบ้านพี่ฝนไหม
ไปไงพี่ฝนต้องมูฟไปบ้านเนี่ย
มันต้อง add friend ก่อนเปล่าใช่ไหมมันต้อง add add เป็น family ก่อนเปล่า
เหรอ add เป็น Family เหรอมันมี Nearby Family เนี่ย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 
ใช่ มัน add ยังไงอะพี่เอก add มาดิ
ไม่รู้เหมือนกันอ่าเดี๋ยวพี่แกเลือก
งั้นเดี๋ยวพี่ฝนไปที่บ้านนะ
แล้วก็กดเลือกเป็น Family
โอเค
อ่าโอเคคราวนี้เดี๋ยวพี่เอกก็จะจอยไปพี่ฝนไปเลย
ไปที่บ้านนะแล้วพี่ฝนต้องรับพี่เอกก่อนเปล่า
ไม่รู้เหมือนกัน
ต้องรับไหมต้องรับเป็น Family เปล่า
น่าจะน่าจะต้อง
น่าจะต้องเหรอ
อ
นี่ไงโอืเคมานี่เลยมาเร็ว
ม อ่าเดี๋ยวพี่เอกก็จะ teleport ไป
Family โอเคพี่ฝนรับแล้วเรียบร้อยมาบ้านพี่ฝนมาบ้านพี่ฝนนี่ไงเจอแล้ว
มาแล้วโอเค้
เย ในที่สุดเราก็เล่นเป็น <laughs> นี่มาดูนี่อยากอวดอยากอวดมากเครื่องของพี่ฝนเองนี่เอาไว้ทำงานแล้วจะบอกว่าบ้านพี่ฝนมีของกินตลอดนะนี่มีฮอทดอกเห็นไหมมีฮอทดอกพี่เอก
อืมเดี๋ยวพี่เอกกินกาแฟแป๊บนึงนะ
นี่เดี๋ยวฝนเอาฮอทดอกเข้าไปก่อน
เหงื่อ เหือ
นี่เอาฮอทดอกเข้าไปแล้วเดี๋ยวจะได้กินนะมาแล้วฮอทดอกมาแล้วพี่เอก
พี่เอกว่าเก้าอี้แปลกๆนะเก้าอี้ตัวเนี้ย
นี่ อร่อยมากสุดยอดเดี๋ยวขอกินช็อกโกแลตร้อนหน่อย
พี่ฝนมีเก้าอี้ดีๆกว่านี้ไหมพี่เอกว่ามันนั่งแล้วคับๆอ่ะ
เราไปนั่งอะไรเก้าอี้เด็ก
อ้าวเหรอ
โอเค โอ้โหเดี๋ยวล้างมือก่อนล้างมือก่อนทำอาหารเรียบร้อยแล้วต้องล้างมือก่อนเพื่อสุขอนามัยที่แข็งแรง
เฮ้ยอันนี้ อันนี้เปิดได้ด้วยเหรอเอ้ยเปิดเปิดปิดหน้าเออเปิดปิดม่าน
นี่ เท่มาก เออ สุดยอดนี่มีห้องน้ำห้องท่าอย่างดีนี่อ้าวแล้วเข้ามาทำไม
ปิดไฟ
เออเฮ้ยแล้วห้องนอนอยู่ไหนอะ
นี่ห้องนอนโอ้โห
นี่ไงเออนี่ไงห้องนอนโอ้
โอ้นอนได้ด้วยทำไมนอนตะแคง
โอ้ เตียงนอนโอ
<laughs> นอนตะแคง้ด้วย
เออเฮ้ยพี่ฝนอุ้มพี่เอกได้ด้วยเหรอ
อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วพี่เอกก็กดออกไงอ้อย
เฮ้ยเฮ้ยพี่ฝนอุ้มพี่เอกได้ด้วยนี่ตูเบลเลอร์เบล่าทำไมมันอุ้มได้อะ
โอ้โห พี่เอกว่าพี่ฝนมีความแข็งแรงระดับมหาเทพ
ระดับ epic มากเลยอะเดี๋ยวออกไปข้างนอกไปหาเพื่อนๆดีกว่า
เออ นี่พี่ฝนหรือซุดเนี่ยซุดซุด
อ้าวไม่ได้อุ้มแล้วอะหาเพื่อนๆไม่เจอพี่เอก
เออไปไหนซะแล้วอ่ะ
เราต้องไปข้างหน้าแล้วล่ะเดี๋ยวขับรถไปดีกว่าไหม แล้วรถพี่ฝนอยู่ไหนเนี่ย
อืม
นี่เดี๋ยวหารถก่อนนี่เจอแล้ว
เดี๋ยว ในกระเป๋าพี่เอกไม่มีอะไรเลยมีรถอยู่ตรงทานสปอร์ตเองอ่ะ
จึ๊บ นี่ มา ขึ้น
ขึ้นอีกแล้วเหรอ
มาเดี๋ยวฝนพาไป ไปหาเพื่อน ฮึบทำไมมันขับไม่ได้อ่ะ เดี๋ยวนะมาเอาใหม่ได้แล้ว มาแล้วนั่นไงเพื่อนเรา
จะไปขับได้ไงพี่ฝนยังไม่ดึงเบรกมือ
เอาเหรอ นี่ไงเอ้ยชนหอยทาก
ฮะ
เอ้ยชนรถ
ขับดี
เฮ้ยรถคันนั้นจะตกคลองแล้วอ่ะ เดี๋ยวไปสวนสาธารณะดีกว่าน่าจะเจอเพื่อนเยอะนะ แล้วสวนสาธารณะแถวนี้มันอยู่ตรงไหนล่ะเนี่ย
ๆโอ้พี่ฝนนี่ไม่ไม่เคยขับรถตามกฎจราจร อะไรเลยไฟเขียว ไฟเขียวของการข้ามพี่ฝนก็ไปโอ้โห พี่เอกโอเคแล้วเพราะว่าแต่ละคันพอๆกัน
เฮ้ยมันไม่มีสวนสาธารณะอ่ะพี่เอก
ไม่มีต้องไปในแมปนี่ไงแต่เราก็ไปนี่ไปที่ช็อปอะช็อปอาจจะเป็นที่รวมทุกคนไงเออ
เออต้องไปไหนอ่ะต้องไปแบบไหนอ๋อไปที่ช็อปใช่ไหม โอเคเดี๋ยวเราไปที่ช็อปกันแล้วกันงานนี้ต้องไปแบบที่ที่คนเยอะๆหน่อยใช่ไหม เฮ้ยเอ้ยมาแบบนี้ก็สนุกดีเหมือนกันนะถึงแล้ว
เอออยู่นี่ไงถึงแล้ว
ถึงแล้วโอ้ยเพื่อนกำลังแบบ
นี่
เต้นคอยกันอยู่เลย
เฮ้ยคนนี้ใส่ชุดคล้ายๆพี่ฝนเลยอ่ะ
คนไหน
เด็กคนเนี้ย
เด็กคนไหน
เด็กคนนี้ไงเฮ้ยเขาไปไหนกันน่ะ
ไหนอะไปไหนกันแล้ววะแล้วที่นี่คืออะไรอะ
เฮ้ยเขามีคา คาอัปเดตเขาเข้าไปทำอะไรกันน่ะ
คาอัปเดตเหรอ ทำอะไรอะ
เอออัปเดตรถเหรอ
เดี๋ยวขอดูนิดนึง
เจ๋งเจ๋งเจ๋ง โอ
เฮ้ยมันเป็น car update ต้องซื้อของพี่เอก
้ อ๋อที่พี่เอกมาไงตอนนั้นไง
ใช่ไหม เออที่พี่เอกมาเดี๋ยวพี่ฝนกลับไปที่เดิมก็แล้วกันนะเพราะว่าไม่เจอพี่เอก
กลับช็อปดีกว่า
มาแล้วเรามาถึงแล้ว อยู่ไหนล่ะเนี่ย
โอ้นี่เขามาเป็นครอบครัวด้วยเนี่ย
ใช่มากันเป็นครอบครัวเลยอ่ะ เดี๋ยวพี่ฝนขอเต้นดีกว่า นี่ เต้นได้ยังอ่ะ ไม่เห็นมันเต้นเลย มันเป็นเวฟใช่ไหม แล้วก็ต้องเป็นเต้นนั่นไหนอ่ะ
ก็มีแดนหนึ่งแดนสอง
แดนหนึ่งแดนสองอันนี้เหรอ เอาแดนหนึ่งกันแล้วกัน โอเค วันนี้เราก็มาเล่น CLUB Roblox แบบสนุกเหมือนกันเนอะ มันมีสถานที่ท่องเที่ยวให้เราไปเยอะแยะมากมายเลยอ่ะ ใช่ไหม
<laughs> ถึงจะยังเล่นไม่เป็นก็ตาม
ใช่ เอาเป็นว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้ของพี่ฝนแล้ว
แล้วก็พี่เอกนะครับ
ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ วันนี้พี่ฝนแล้ว
แล้วก็พี่เอกนะจ๊ะ
ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ รักทุกคนนะคะ บ๊ายบายจ้า
บ๊ายบายจ้า
โอ้โห ดูเพื่อนดิ เพื่อนเราเยอะมากเลยอ่ะ วิ่งกันไปวิ่งกันมาเพียบเลย
โอ้ ช่วยด้วยพี่เอกโดนอุ้ม
<laughs> มีเพื่อนมาอุ้มด้ว ย เย้ พี่เอกอุ้มไปไหน
ไม่รู้ใครเหมือนกัน เอ
อุ้มพี่เอกหนีไปแล้
้
ว
ย